สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วครับกับ ในช่วงของแรงศรัทธาทางช่องของเฮงเฮงแสง channel มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลของทางจังหวัดสุพรรณบุรีมาให้ชมกันครับ อันนี้ก็สิเป็น เหรียญหลวงพ่อศรี เป็นเหรียญทองแดง เก่าๆแบบสวยงามมาก เนื้อ สีผิวเข้มๆรุ่นสามบ่ สร้างที่ระลึกงานผูก พันธสีมา ถือว่าเป็น ของทาง วัดกำมะเชียรอำเภอ เดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรี พศ สองห้าสี่ศูนย์ อันนี้ก็จะเป็น ยัน ด้านหลังก็จะเป็นยันสวยงามมากครับ เหรียญก็จะเป็นเหรียญ ที่ว่าเป็น บล็อกที่สวยงาม เหรียญที่สวยงามคม คมดีมาก ผิวดำ ทองแดงผิวดำดี ถือว่าเป็น หลวง พ่อ ประจำของ ทางวัดนะครับ ถ้าจำถ้าจำบ่ผิด สวยงาม ขอบสวยงามดีมาก ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามช่องผมเรื่อยๆ ที่ ยังมีคน เข้ามาติดตามเข้ามาชมก็ขอขอบคุณหลายๆ ผมก็ได้ทำหน้าที่ของผมต่อไปเรื่อยๆ มีโอกาสผมก็จะลงเรื่อยๆ มาให้เบิ่งมาให้ชมกัน มีหยังมีหยังก็ คอมเมนต์ถามกันได้ครับ มีหยังที่ผมบ่รู้ผมนั่นนี่ก็ แนะนำเข้ามาได้ครับ ผมยินดีรับฟังได้เบิด อย่าง คือว่าผมบ่ได้เก่งทางพระ คือว่าผมได้มาจั่งใดผมก็มาเว้าจั่งซั้นล่ะครับ ผมบ่ได้เก่งทางพระทาง นี่ผมบ่มีความรู้ทางพระ นอกถ้านอกจากได้มาจากสถานที่จริง สถานที่จากวัดสถานที่มีประวัติในการสร้างผมก็ รับรองได้ว่าเป็นแท้บ่แท้ ว่าผม เดี๋ยวนี้ผมก็สิ เก็บแต่ พระที่ว่ามีที่ไปที่มาที่เชื่อถือได้เท่านั้นล่ะครับ มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับผม